ต้นกำเนิดคำว่า Sandwich มาจากใครกันแน่ ก่อนจะฟังเนื้อหากดติดตามไว้ก่อนนะ แล้วไปฟังกันเลย เรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้นราวปีคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ในลอนดอน ยุคที่ขุนนางอังกฤษใช้เวลามากมายไปกับการประชุม การเมืองและ บางทีก็การเล่นพนันแบบจริงจังจนลืมเวลา หนึ่งในคนที่ขึ้นชื่อด้านทำงานหนัก ชีวิตยุ่งและไม่ค่อยลุกจากโต๊ะคือ John Montagu เออร์แห่ง Sandwich คนที่ สี่ ขุนนางผู้มีตำแหน่งใหญ่ในกองทัพเรือ และอยู่ในชนชั้นที่ชีวิตวุ่นวายยิ่งกว่าตารางประชุมรัฐสภา เขาแทบไม่มีเวลานั่งกินข้าวให้เป็นพิธี บางบันทึกบอกว่า เขาประชุมยาวจนไม่อยากให้ใครขัดจังหวะ อีกกระแส บอกว่าเขากำลังหมกมุ่นกับการเล่นไพ่อยู่ในคลับชายชั้นสูงของลอนดอน จนไม่อยากลุกเพราะกลัวเสียจังหวะรุก เขาอยากกินอะไรที่ไม่ต้องใช้มีดส้อม และไม่ทำให้นิ้วมือเลอะจนจับไพ่ไม่ได้คำสั่งง่ายๆจึงดังขึ้นว่า เอาเนื้อวางระหว่างขนมปังสองแผ่นมาให้ฉันหน่อย ตอนแรกมันเป็นแค่ความสะดวกส่วนตัว แต่พอเพื่อนๆในคลับเห็นเขากินแล้ว มือไม่เลอะ กินง่าย แล้วยังเล่นต่อได้อย่างลื่น ทุกคนก็เริ่มสั่งบ้างพร้อมพูดกับคนรับใช้ว่า same as sandwich หรือเอาแบบหลอด Sandwich ไม่นานคำว่า Sandwich ก็กลายเป็นคำใช้เรียกอาหารง่ายๆที่ประกอบจากอะไรก็ตามระหว่างขนมปังสองแผ่น และนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมคำว่า Sandwich จึงไม่ใช่แค่ชื่ออาหาร แต่เป็นชื่อของคนจริงๆ ที่ใช้ชีวิตยุ่งจนต้องหาวิธีกินแบบลัด